วันนี้เลยที่หลายเขาก็จับตาดูอ้าวก็คุณไม่สงสัยเหรออาทิตย์กว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ขอให้ร้อนแรงจริงขอให้ร้อนแรงจริง มันมีเรื่องราวระหว่างนี้เยอะมาก
มันแบบมันถูจับต้นจนปลายไม่ถูกเลยนะคะ
รอยร้าวจนเอากาวไปเชื่อมเอาร้าวอีกแล้วเอากาวไปเชื่อม
ดีลลับดีลลับอะไรงงไปหมดเลยเดี๋ยวคนนู้นออกมาบอกหุยมันมีการดีลกันลับหลังกันเดี๋ยวจะมีเรื่องเกิดขึ้นแบบที่เราไม่คาดคิดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เริ่มขยี้เลยไหมฮะ เริ่มเลยดีกว่า
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราอาจจะได้เห็นสัญญาณอะไรที่มันอาจจะชัดเจนมากขึ้นนะคะจาก8 พรรคร่วมรัฐบาลที่วันนี้เขาจะประชุมกันตอนบ่าย 2:30 นคุณผู้ชมก็จะเป็นการคุยกันแบบภายในนะว่าอะไรยังไงนะคะแล้วก็จะมีการคุยกันนอกรอบระหว่างแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลในช่วงสายวันนี้ที่ทำการพรรคเพื่อไทยหารือกันเรื่องที่แย่งกันแหละคุณผู้ชมหรือว่าหา จุดจบไม่ได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยตำแหน่งประธานสภาเนี่ยจะเป็นของพรรคไหนกันแน่นะคะจนลามไปจนถึงแฟนคลับของทั้งสองพรรคที่ออกมาแบบโอ้โหตอบโต้กันนะคะแล้วก็มีการไปให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนหลายคนก็เดากันไม่ถูกแล้วว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่เป็นไปอย่างที่หลายคนหวังเอาไว้หรือเปล่านะคะซึ่งมีแนวโน้มมาอันนี้มีแหล่งข่าวกระซิบมาบอกว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นข้อยุตินะอาจจะต้องมีการหารือเรื่องนี้นอกรอบอีกครั้งหนึ่งภายในสัปดาห์นี้นะคะ
ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าบ่าย 2:30 นนี่นัดกันที่พรรคประชาชาติมั้งนะเพราะก็มี
อันนี้8พรรคร่วมรัฐบาลก่อน
แหล่งข่าวเราก็บอกมาว่ากำหนดที่นั่งไว้ชัดเจนเลยนะ
เอ้าเหรอชัดแล้วเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นกำหนดที่นั่งคือใครเข้าบ้างใครให้เข้าไปฟังบ้าง
อ๋อ ตกใจดิฉันแบบโห
ใครจะได้ร่วมในวงหารือบ้าง
จะรู้เลยเหรอนี้
วาระถูกกำหนดอย่างเป็นทางการแล้วเห็นว่ามีทั้งเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรมีเรื่องการแบ่งเค้กเก้าอี้รัฐมนตรีกำหนดเอาไว้หมดแล้ว
นี่อันนี้อยากรู้เนี่ย
แต่มันก็อาจจะมีเรื่องของความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับมีคำใบ้มาเล็กๆคำใบ้มาเล็กๆเมื่อวานต่อสายไปคุยกับท่านหนึ่งที่น่าจะได้ร่วมในวงหารือวันนี้ท่านบอกว่าให้ไปแกะรอยจาก MOU ที่ทั้ง 8 พรรคร่วมกันลงนามในวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่มี 23 ข้อ เดี๋ยวจะหารือกันว่านโยบายที่จะร่วมกันจัดทำหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะมีการเปิดเผยรายชื่อคณะเจรจาทั้งหมดต่อสาธารณะด้วย
เนี่ยนะคะซึ่งในการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีให้แต่ละพรรคเนี่ยนะคะเราได้มีโอกาสไปคุยกับทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลยค่ะที่การพรรคประชาชาติค่ะคือท่านเนี่ยก็บอกว่าการจัดสรรตำแหน่งตรงนี้จะเอาภารกิจเนี่ยเป็นตัวตั้งนำนโยบายมาจัดวางกันซึ่งพรรคประชาชาติเองมีงานที่เน้นหนักอยู่ 4 กลุ่มคือการสนับสนุนให้มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่นการทำรัฐสวัสดิการและการปฏิรูปที่ดินทำกินโดยในส่วนของทางพรรคประชาชาติ คาดว่านะเขาคาดว่าน่าจะได้โควต้ารัฐมนตรีว่าการมา1เก้าอี้ค่ะ
ในฐานะของพรรคประชาชาติเรามี9เสียงเราก็เกินรัฐมนตรีว่าการ1คนละ
อืม
แล้วก็ในหลักแล้วรัฐมนตรีเนี่ยจะมีไม่เกิน35คน นายกเนี่ยอีกคนหนึ่งเป็น36 แต่ว่าคนหนึ่งจะควบกี่ตำแหน่งก็ว่ากันอีกทีนะครับ
ค่ะ อืม
จะ
ก็มีความเป็นไปได้ว่าหนึ่งว่าการกับควบรองนายกอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้พูดกันเลยเพราะแต่ละพรรคอย่างพรรคประชาชาติก็มีวัฒนธรรมว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีก็มาประชุมที่กรรมการบริหารวันนี้กรรมการบริหารก็เรามีการประชุมกันแล้วก็มอบหมายให้ ร่วมรัฐบาล ยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะแล้วก็มอบให้ ผมอาจารย์มนอและผมเป็นคนประสานงาน
คราวนี้ก็มีกระแสข่าวมานะบอกก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยเหมือนกับจะมีการพูดถึงเรื่องกรอบการทำงานร่วมกันแล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีกันแล้วเบื้องต้นมีการเสนอเท่ากันคือก้าวไกลเองก็ขอ 14+1 14 คืออะไร14
อืม
ก็คือรัฐมนตรี 14 ที่นั่ง
ค่ะ
1 ก็คืออะไรตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยเองก็ขอ
นายกรัฐมนตรีอืม
14+1 เหมือนกันแต่เป็นขอรัฐมนตรี 14 ที่นั่งแล้ว 1 คือประธานสภาแต่อันนี้แหละที่ยังติดอยู่ที่เขาบอกว่า
นั่นไง ตกลงยังไงใช่ไหม
คิดว่าเดี๋ยวในการพูดคุยวันนี้ที่พรรคประชาชาติเนี่ยไม่น่าได้คุยกันถึงเรื่องนี้หรอกเพราะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟค่อนข้างอ่อนไหว
อ๋อ อา
เขาบอกเขาก็นัดกันแล้วที่พรรคเพื่อไทยก็คือจะมีการเจรจาหารือนอกรอบอันนี้แหละน่าจะคุยกันเรื่องตำแหน่งประธานสภาว่าสุดท้ายแล้วจะได้ข้อยุติไหมส่วนสูตรคำนวณแบ่งรัฐมนตรีว่าเขาหามาอย่างไงเมื่อกี้นี้ทางพันตำรวจเอกทวีได้พูดไปแล้วนิดหน่อยนะครับคือคิดอย่างนี้คุณผู้ชมคิดจากจำนวนสสที่แต่ละพรรคได้หารด้วย
ค่ะ
8.6 นะคือเขาคงคิดอย่างนี้แล้วล่ะว่าเอาละตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยมันมีสัก 34 35 ที่นั่งเนี่ยแล้วจากสสที่มีของฝั่งรัฐบาลมีเท่าไหร่
อืม ค่ะ
หารด้วย 8.6 หารออกมาได้เท่าไหร่คือรัฐมนตรีว่าการ1ที่นั่ง
อืม
อย่างก้าวไกลก็ได้ไป 14 ที่นั่งบวก1นายกถูกไหมเพื่อไทยได้
ค่ะ
14 ประชาชาติ ทางพันตำรวจเอกทวีบอกแล้วว่าเขาหารออกมาเขาได้ประมาณ9 ที่นั่งก็คือมันเกิน 8.6 แล้วดังนั้นเขาน่าจะได้ว่าการเนี่ย1กระทรวง
อืม 1 เก้าอี้ อืม อา
ไทยสร้างไทยก็ได้จะได้คือไทยสร้างไทยไม่ถึง 8.6 ถูกไหม
อา
น่าจะได้1เก้าอี้รัฐมนตรีช่วย
อันนี้ในส่วนของพรรคที่เขาแบบได้ใหญ่ๆใช่ไหมได้เสียงเยอะๆเนี่ยนะคะแต่ถ้าพรรคเล็กเนี่ยที่มีสส 1-2 ที่นั่งเนี่ยนะคะอย่างพรรคเสรีรวมไทยพรรคเพื่อไทยรวมพลังพรรคเป็นธรรมพรรคพลังสังคมใหม่เนี่ยคือพอมาเอาเสียงมารวมกันแล้วอาจไม่ถึงสูตรที่กำหนดไว้ซึ่งอาจจะไม่ได้เก้าอี้รัฐมนตรีนั่นเองนะคะ ในขณะที่ตำแหน่งประธานสภาที่ตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวสักทีคุณผู้ชมระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยนะคะจากที่มีการตรวจสอบไปยังแกนนำอีก6พรรคส่วนใหญ่แล้วนะหลายคนก็ยังพูดบอกว่าเอ้ามันก็ควรที่จะเป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งเนี่ยที่จะได้ตำแหน่งเก้าอี้นี้ไปหรือเปล่าแต่ก็เห็นตรงกันนะคะว่ามันก็ไม่ได้เป็นข้อผูกมัดใดๆเพราะที่ผ่านมาพรรคที่ไม่ได้สสอันดับหนึ่งก็เคยครองตำแหน่งนี้แล้วมาก่อนเนาะ
อาจารย์มนอได้คุยไปแล้วได้พูดไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้หลักในอดีตก็จะพรรคอันดับหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นข้อ ผูกมัดนะฮะก็คราวที่แล้วเนี่ย พรรคอันดับหนึ่งที่เป็นรัฐบาลคือพลังประชารัฐเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้เป็นประธานสภาเลย
ค่ะ
ให้พรรคอันดับสอง หรืออันดับสามด้วยซ้ำคราวที่แล้วเป็นประธานคือพรรคประชาธิปัตย์โดยหลักแล้วประธาน
อืม
รองประธานคนที่หนึ่งรองประธานคนที่สอง ควรจะเป็นคนละพรรคกัน
อืม
แล้วที่สำคัญเรื่องใหญ่มากในขณะนี้คือ ประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร จะต้องเป็นกลางในการปฏิบัติ
อืม
หรือการเป็นกลางทางการเมืองนะฮะเพราะท่านต้องมาเป็นประมุขฝ่าย
อืม
นิติบัญญัติ
แล้วก็มีแง่มุมทางกฎหมายอีกนะคุณบูชาคือบอกว่าใครจะมาดำรงตำแหน่งประธานสภาหรือแม้แต่รองประธานก็ตามเนี่ย
ว่า
นะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่าทั้งประธานและรองประธานสภาต้องไม่เป็นกรรมการบริหารพรรคหรือมีตำแหน่งในพรรคการเมืองดังนั้นมันก็มีกระแสข่าวถูกไหมว่าถ้าเกิดว่าเพื่อไทยได้อะจะดันหมอชลน่านไปเป็นประธานสภาเนี่ย
ก็ไม่ได้นี่
ได้
แต่ต้อง
มีข้อแม้ก็คือต้องลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรค
ซึ่งนี่ไงเหมือนมีกระแสข่าวมาว่าเหมือนเตรียมจะลาออกแล้วจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ถูกไหม แสดงว่ายังไง
ก็แบบเอ๊ะหลายคนก็หุย
ชักกระเยาะกันอยู่แล้วเชือกไปทางเพื่อไทยเหรอ
คือถ้าเตรียมขนาดนี้เหมือนเตรียมตัวแล้วไงว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปแบบผมเนี่ยแหละครับจะไปนั่งที่เก้าอี้ตำแหน่งประธานสภานะครับหรือเปล่าไงเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ไม่ลาเกอร์นะ
ไม่รู้ไงไม่รู้ลาเกอร์คงไม่มั้งตำแหน่งใหญ่ขนาดนี้ลาออกจะไปทำอะไรถูกไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน คุณสมโภชตัวรักษาส่งข้อมูลมานะบอกรัฐบาลนี่จะประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีกไม่เกิน35คนแต่อย่าลืมว่า
ว่า
จะมีรัฐมนตรีบางคนอาจจะควบตำแหน่งหลายตำแหน่งถูกไหมรองนายกบวกรัฐมนตรีว่าการอะไรดังนั้นที่นั่งมันก็อาจจะแบบไม่ได้จัดสรรกันกระจายไปขนาดนั้นนะเดี๋ยวต้องรอดู
ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าสรุปแล้วเนาะก็จะมีข้อยุติอะไรยังไง